รกิจจะมีแต่ยุ่ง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 เพื่อจะหาเงิน จนลืมว่าเราเกิดมาเนี่ยเราไม่ได้เกิดมาบนเงินแต่เราเกิดมาบนความรักของพ่อแม่ เราเกิดมาบนความ รู้สึกที่อบอุ่นของคนรอบข้าง เราเกิดมาบนน้ำจิตน้ำใจของคนที่รักเราและคนที่เรารัก บางครั้งเนี่ยกระแสสังคมกระแสการแข่งแย่งกระแสการแข่งขันทำให้เรา ลืมเวลาสำหรับสิ่งเหล่านี้นะพี่น้อง เวลาจะมีเสมอสำหรับเพื่อนแท้กัลยาณมิตรแท้หรือสำหรับคนที่ เขาเรียกว่าจริงใจกับเรา ดังคำพูดที่ว่า เพื่อนเนี่ยเพื่อนแท้เนี่ยไม่จำเป็นต้องมีมากนะครับ มีแค่คนสองคน ก็เพียงพอแล้วดีกว่ามีเพื่อนกินเพื่อนเที่ยวเป็นร้อยเป็นพันเฮฮาปาร์ตี้ แต่เวลาที่เราตกต่ำเวลาที่เราล้มเวลาที่เราเจอปัญหา เวลาที่เราไม่มี คนเหล่านั้นจะหนีหายไป แต่เพื่อนแท้ จะปรากฏกายเสมอ ในยามที่พี่น้องตกต่ำพี่น้องผิดพลาดพี่น้องลำบาก พี่น้อง ไม่มีใครเพื่อนแท้จะปรากฏมาให้กำลังใจ พี่น้องเจอปัญหาวิกฤตของชีวิตเพื่อนแท้จะรีบเข้ามาทันที แต่เวลาใดที่เรา มีความสุขมีเงินมีทองเพื่อนแท้ จะไม่มาแม้แต่จะเอ่ยปากขอยืมเงิน เพื่อนแท้หายากนะพี่น้องครับแต่ถ้าเจอแล้ว ควรจะ รักษาไว้ให้ดีที่สุด และเพื่อนแท้ บางครั้งไม่จำเป็นจะต้องมา อ้อล้อโอ้โลมปฏิล้อปฏิโลม หรือว่าโทรหากันทุกวันบอกรักกันทุกวันไม่ใช่เลย เพื่อนแท้